คิดว่าผมได้เปรียบแค่อย่างเดียวครับก็คือส่วนสูงครับแค่อย่างเดียวจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์กระดูกอายุความหนาผมเสียเปรียบหมดครับ
นาบิล อานาน เจ้าของหมัดยางยืด นักชกที่คนไทยด้วยกันไม่อยากเจอ นาบิล อานานครับกำปั้นดาวรุ่งวัย 20 ปีเจ้าของฉายาหมัดยางยืดครับเขาผู้นี้มีถึง 3 เชื้อชาติ ทั้งไทย แอลจีเรีย และฝรั่งเศสนะครับกลายเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วโลกครับหลังจากไล่ถล่มเอาชนะน็อกรุ่นพี่หมัดหนัก อย่างกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยไปอย่างราบคาบ ในศึก ONE ลุมพินี 69 หลังจากพิสูจน์ตัวเองนะครับโดยการเอาชนะรุ่นพี่ได้ถึง 3 ไฟต์ติดต่อกัน ชาตรีศิษย์ยอดธงครับไม่รอช้า มอบสัญญานักกีฬา ONE ให้กับนาบิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 100,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 3.6 ล้านบาทเป็นรางวัลพิเศษให้ MGR Sport ในคลิปนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนาบิลกันให้มากขึ้นครับ
พ่อผมพาเรียนคาราเต้ครับผมแล้วก็เทควันโดครับประมาณ 3-4 ปีได้แล้วก็หลังจากนั้นพ่อผมก็ให้มาลองมวยไทยดูครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบมวยไทยมากกว่าครับผมก็เลยตอนแรกก็เรียน3อย่างครับควบคู่กันเลิกเรียนเสร็จไปซ้อมมวยก่อนซ้อมมวยเสร็จปุ๊บไปเรียนนู่นต่อเทควันโดต่ออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าไปมาพอได้ชกมวยครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากแล้วก็หันมาโฟกัสจริงจังที่มวยมากกว่าครับ ไฟแรกของผมที่ต่อยมวยไทยผมชกในบาร์ที่พัทยานะครับมันจะมีบาร์ครับแล้วก็ไปชกที่บาร์แล้วก็เขาเห็นว่าชกได้ดีพอสมควรครับแล้วก็ให้ผมไปชก เวทีมวยเทพประสิทธิ์เป็นไฟที่2ครับผมก็ชนะเหมือนกันครับแล้วก็ชกไปประมาณ10ไฟครับผมแล้วก็อายุได้12เกือบ13ครับได้เข้าลุมพินีครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแกอยากให้ผมแบบว่าจริงจังหรือว่าอะไรแต่ว่าแกแบบว่าคอยสนับสนุนผมตลอดเลยครับตั้งแต่ผมยังเด็กเลยคอยผลักดันคอยมารับมาส่งผมตลอดคอยคุมการซ้อมแกก็จะคอยถามอยู่ตลอดครับว่าชอบหรือเปล่าชอบในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่าผมชอบครับรู้สึกว่าผมมาทางนี้แล้วว่ารู้สึกว่าไปได้ดีครับคิดว่าน่าจะทำทางนี้ไปเรื่อยๆครับผม ตอนผมเด็กๆผมไม่ได้หาคู่ชกยากผมด้วยความที่ว่าผมอายุน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าก็จะต่อยกับคนสมมุติผมอายุ12นี้ผมจะต่อยคนอายุ17 15 16 17 18เขาก็โตกันแล้วครับตัวเท่าๆกันครับผมก็เลยแบบว่าหาคู่ชกง่ายหน่อยครับแล้วก็ประสบการณ์ผมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นครับผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่ามีประสบการณ์เท่าตอนนี้ครับก็เลยมีคู่ชกมากพอสมควรครับตอนนั้นขึ้นไปก็เป็นรองครับแต่ว่าก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับบางครั้งก็แพ้บางครั้งก็ชนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติของกีฬา ตอนผมเด็กๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมแค่อยากสนุกเฉยๆครับคลุกคลีกับแบบว่าศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กครับผมก็เลยไม่ได้คิดเรื่องแบบว่าจะเปลี่ยนไปเล่นบาสหรือจะไปเตะบอลอะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกว่ามาทางนี้เราแบบเราชอบครับก็เลยมาทางนี้เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไฟต์แรกที่ผมเปิดตัวที่ ONE ครับผมใส่หมวกฟางแบบผมดูการ์ตูนวันพีชครับผมรู้สึกชอบตัวละครครับผมเป็นลูฟี่ครับเขามีความเป็นยางยืดครับผมยืดหยุ่นแล้วรู้สึกว่าแขนผมมันยาวครับเหมือนแบบมันยืดหยุ่นครับผมก็เลยเอามาเป็น character ตัวเองครับผมใช่ครับ ส่วนตัวผมคิดว่าผมได้เปรียบแค่อย่างเดียวครับก็คือส่วนสูงครับแค่อย่างเดียวจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์กระดูกอายุผมเสียเปรียบหมดครับความหนาผมเสียเปรียบทุกอย่างยกเว้นส่วนสูงครับผมก็พยายามเอาตรงนี้มาเป็นข้อได้เปรียบครับผมหลายๆคนก็มองว่าผมเหมือนจะได้เปรียบหลายๆอย่างแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมไม่ได้รีบร้อนอะไรครับผมอายุผมเพิ่งจะ20ครับก็รู้สึกว่าชกไปเรื่อยๆครับผมยังมีเวลาอีกเยอะเยอะมากๆครับผมคิดว่าผมยังโตไม่สุดครับผมกล้ามเนื้อยังพัฒนาได้อีกครับเป้าหมายผมก็อยากเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับผมที่ผมขึ้นมาแบนตัมเวทเพราะว่าฟลายเวทผมไม่มีคู่ชกครับก็เลยขึ้นมาแบนตัมเวทครับคิดว่าถ้าแบนตัมเวทไม่มีคู่ชกแล้วก็อาจจะไปขยับรุ่นครับไปเฟเธอร์เวทแล้วก็อาจจะไปไลท์เวทครับผมรุ่นที่มากที่สุดน่าจะเป็น77กิโลครับอยากจะไปรุ่นนั้นครับ ผมยังฟิตอยู่ตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วครับผมเพราะว่าไฟต์ที่แล้วผมชกผมไม่ได้เจ็บตัวอะไรครับผมก็เลยพัก 3-4 วันครับแล้วก็เข้าซ้อมน่าจะฟิตกว่าไฟต์ที่แล้วเลยพี่ฟิลิเป้โลโบเขาก็เก่งมากครับผมรู้สึกว่าต่อยหมัดได้แม่นครับคมครับผมก็ไม่ใช่งานง่ายๆแน่นอนครับผม ผมขอฝากถึงทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ให้กำลังใจไฟต์นี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับผมอยากให้รูปเกมออกมาสนุกเหมือนเดิมครับผมก็ใครที่ฝากติดตามจะพยายามไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆครับขอบคุณมาก
และนี่ก็คือเรื่องราวของนาบิล อานานนะครับนักชกวัยเพียงแค่ 20 ปี แต่สามารถสอยรุ่นพี่ได้ถึง 3 ไฟต์รวด จนสามารถคว้าสัญญานักกีฬา ONE ได้สำเร็จ แล้วก็เป็นที่จับตามองในรุ่นแบนตัมเวทครับ หลังจากนี้ครับก็ต้องติดตามกันว่านาบิลจะพาตัวเองไปได้ไกลแค่ไหนครับ